กอดคอร้องไห้ในงานแต่ง กลายเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วอมยิ้มตามในความน่ารักของพี่น้องคู่นี้ เลยจริงๆ สำหรับนิกกี้ ณฉัตรกับน้องชายเมาส์ณชาที่เพิ่งจะควงแขนแฟนสาวสปอยพิชยดาเข้าประตูวิวาห์สุดชื่นมื่นไปเมื่อวานนี้ เก้า มีนาคม ล่าสุดนิกกี้ก็ได้เผยคลิปลับเมื่อเม้าส์ได้มากอดคอพร้อมกับหลั่งน้ำตาของลูกผู้ชายออกมาเท่านั้น ยังไม่พอเจ้าตัวยังได้พร่ำบอกความในใจเพื่ออยากขอบคุณพี่ชายสุดที่รักในวันแต่งงานนี้อีกด้วย ขอบคุณนะตอนกูไม่เมา กูอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้แต่ว่าขอบคุณมึงมากๆเลยนะ ซึ่งต่อมานิกกี้ก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า มึงตื่นมาดูเร็วเม้าส์ M O U S E N A T C H A จากนั้นเม้าส์ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ตายละฮ่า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 เรียกความเอ็นดูจากแฟนๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว